แต่งกิ่งขี้เหล็กนะครับ ขี้เหล็กช่วงต้นฝน ขี้เหล็กมันจะได้รับน้ำฝนแล้วมันเจริญเติบโตงอกงาม มันต้องมีการตัดแต่งกิ่งเสียบ้างนะครับ ไม่งั้น การออกยอดอ่อนการแตกยอดอ่อนจะไม่ค่อย ไม่ค่อยสวยไม่งาม เพราะฉะนั้นเราต้องตัดแต่งกิ่ง เรื่อยๆ เพื่อไม่ให้สูงเกินไปสะดวกในการเก็บยอด แล้วก็ สามารถทำให้เกิดทรงพุ่มตามที่ต้องการ ครับ อุปกรณ์ก็มีกรรไกรตัดกิ่ง มีเลื่อย พอเหมาะมือ กิ่งเล็กๆ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดได้ ส่วนกิ่งใหญ่หน่อย เราก็ใช้เลื่อยนะครับ การปลูกขี้เหล็กนี้ ปลูกง่ายมาก แค่มีความชื้นใส่ปุ๋ยคอก นิดหน่อย ก็เจริญเติบโตได้ดี แต่ต้องหมั่น ตัดยอดบ่อยๆนะครับ ถ้ามียอดอ่อนเกิดขึ้นมา ถ้าไม่ตัด ทิ้งไว้จะมีหนอนมาทำลาย หนอนมาทำลายยอดอ่อน อย่างที่บ้านผมนี่ผมปลูกไว้ห้าต้น ระยะแค่ ประมาณสักปีหน่อยๆ ก็ได้เก็บยอดอ่อนแล้ว ซึ่งว่าได้เก็บแล้วมันต้องเก็บตลอด ถ้าไม่เก็บยอดมันจะแก่ ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะฉะนั้นก็พยายามตัดแต่งกิ่ง บำรุงทรงพุ่มบำรุงทรงพุ่ม ตัดแต่งทรงพุ่มตามตามที่ต้องการ คือ ที่สำคัญที่สุดคืออย่าให้มันสูงมากนะครับ ก็สะดวกในการเก็บยอด ประมาณสัก สูงเต็มที่ประมาณสัก อ่า แค่ไหล่นะครับ ประมาณแค่ไหล่ของ ของท่านนะครับ ถ้าสูงเกินไปการเอื้อมจะลำบาก นะครับทำตามนี้นะครับ